กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเบิดทุกท่านเลยค่ะมาหับส้มซองน้องคำเด้อจ้า ฮ้อนแห้งพี่น้องเอ้ยบรรยากาศมื้อนี้ก็ได้ พ่อน้องไอคิวบ่ฮู้เพิ่นมาเฮ็ดหยังน้อนั่งอยู่นี่เนาะ
สบายดีพี่น้อง
มาหยังมื้อนี้
ไอ้ทั่ว
มาเฮ็ดทั่วน้ำมักจับซอยพ่อใหญ่จ้อยพี่น้องเอ้ย
สายเสือรุด
มันคือรุดเลย
มันเข้าใน มันบ่ออก
ไปจังเอาเข็มมานะ เอาไม้ถูอะนะ โอ้ โอ้ ไปพี่น้องไปเบิ่งไปส้มนำกันน่ะซุเพิ่นนิ่งน้ำมึงจับ น้องคำว่าสิแย่ไข่มดแดงเลาะเมื่อใดนี่นะเจ้าว่าน้องไอคิวตื่นเลยจังใด สิแย่ไข่มดแดงเลาะเมื่อให้แม่ใหญ่เจือนก้อย ก้อยสู่ทีมงานอ่ะเน่งน้ำหมักจับกิน ก็เอาสูงแต่พอตัวนี้นะ อือฮึ รถไทยหนิ่งให้ พอน้องอันนี้ครับรถไทยหนิ่งให้ เฮ็ดบดเดี๋ยวมาพอจะเอานะ โอ้ เฮ็ดบดปะลุง อันนี้พอน้องไอคิว เพิ่นมาซอยแต่กี้ว่าสิมาเมื่อวานนี้เพิ่นก็เลยยาก เพิ่นก็เลยบ่ได้มามาเมื่อวาน เฮ็ดอันนี้ออกจากหนอกก็เฮ็ดผึ่งออกแล้วนี่บ้านแม่น้องแก้มบุ๋มน่ะออกแล้วเฮ็ดดินนะ เฮ็ดดินเฮ็ดผึ่งก็จนหนาวเฮ้ย จะถือคอนตีมานำบ่
ถือว่าบ่ได้ใส่
อืม ข่อยคือบ่เห็นอยู่ในไสวะ อุ้ยเอาลงอีกอันนะ
อ่า
เดี๋ยวพ่อใหญ่สิหาย
จะมีแล้ว
ทงกับพายไปนำเฮ้ยอะยังทงก็เป็นสีนี่เลย ฮะ
ใส่นี่
อ่ะ
ต้มแต่บุญเนื้อหิน
บ่
ข้างในก็ติดต้มเต็ม
อืม โอ
ทรายแบบนี้
้
ต่อเอาทรายกัน
<laughs> แต่ก็จนโตพุ่นนะ
มัดเอา
เออ
นี่มัดเอามันขาดมัดติดกันหน่อยเลย
เพิ่นเอามัดเอาบ่ มันขาดแฮงบ่เฮ้ย มันหนักก็จะใส่หมอแบงเวอร์หมอแบงหยังก็เคิ้นนะเฮ้ย
เอาแบง
power bank หมอแบงเวอร์นะครับว่าพี่น้องเอ้ยเคิ้นไผหมอแบง จักอิหยังอยู่แหละ
เอาแบง
พอมาแบงอิหยังนั่นแหละ
บอกบุ
น้องคำเว้าบ่เป็น
มันหนัก ไปจำห้อง
โอ้ พอน้อยคิวคันดุใครอยากลงเตาถ่านน่ะมาเอาลงเด้อพื้นบ่ได้อึดเด้อนี่ ลงเตาถ่านเมื่อดังนะ ฮะ
เคยลงเตา
โอ้เพียงสิบ่เป็นเดี๋ยวน้องคำสิสอน เพิ่นบ่เคยเฮ็ดเตาพี่น้องเอ้ย
บัว เชื่อก็ได้
ไผพื้นบ่ได้อึดเด้อนี่ เบิ่งในนี่มันคือบ่ได้อันมันคือก็บ่ได้กว้างเนาะบัดไปอยู่ทางกลางน่ะ คือจะว่าบ่กว้าง คิดฮอดลูกชายอยู่บ่ เบ้ย เมื่ออยู่พุ่นน่ะคิดฮอดลูกชายอยู่
หมดแล้วอ่ะ
ฮะ
ไอ้บุคิดฮอดลูกพ่อ
คิดฮอดลูกหรือคิดฮอดแม่ เอ้ยตายเลย <laughs> คิดว่าคือบ่คิดฮอดแม่วะฮะ
คิดฮอด
บ่คิดฮอดแม่วะพอ ไอ คิว นี่วะ
แม่ใหญ่เลย
แม่ใหญ่ก็ใหญ่ใหญ่แต่คนนั่นแหละ ใจบ่ได้ใหญ่ว่าซั่น <laughs> เอาหยอกเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ฮอดแต่ลูกบ่คิดฮอดแม่มันดอก
<laughs> เอาแนวนี้แล้วน้องคำสิบ่เมื่อเนาะปะลุงเนาะ เด็กกระปูสิพออยู่บ่เนาะ น้องคำไปเมื่อน่ะซื้อมาหาหาโล ไม่บ่
มือ
สิรอดอยู่บ่
กินน้ำ
หิวน้ำน้ำไปอยู่พุ่น จะบ่กินน้ำไหม น้องคำว่าสิพาแยงไข่มดแดงเลาะลงเมื่อทางพุ่น จักสิไปทางใดดี ไปแนวใดวะ เนี่ย นี่มันคอยให้ยัง
เรียกว่าหนาแล้วกินฮอด
อ่ะเอาไปกินเถอะ
พอเลย
แล้ว
พอเล่นซื่อ
เอาลิ้นซื่อๆมันนะ
กินฮอดแต่ว่าพี่น้องเอ้ยก็จะไปกินฮอดลูกฮอดเมียเนาะ เนาะ มันต้องกล้าที่ฮอดเขาบ่กล้าบอก
น่าคิดฮอดอยู่บ่กล้าบอกกัน
เก็บไว้ในใจ
เก็บไว้ในใจอีก ยังฮักเฮามายังบ่ทันละนอน คือเฮาเลาะเมื่อแล้วนี่ สิให้ไข่มดแดงเมื่อ น้องตาลยืนติดเลย
เนาะจะเปลี่ยนตีแต่สิแล้วตีที่เถื่อ
<laughs>
เอาคือนางติดรถไทย
พ่อใหญ่จ้อยติดบ่ได้พ่อใหญ่จ้อย เพิ่นแฮ่งอีสานเพิ่นน่ะแบบมันสิ้นกับอีครัวเด้ มักแดนนะหั้นเนาะลองไปพุ่น
นี่เนาะ เขาหนึ่งบ่
ฮะ
กูย่างแล้วก็มันคือเขาใน
มักแดนเนาะ
เก็บหน่อย
อยากพอคือบ่งัดเอาเพาะ สาวตัวนี้นะ
ชื่อบ่ว่า
มันอยากฮักเขาบ่
คือบ่ดึงรักหน่อยมาใส่ บอกพี่น้อง
อย่างแล้ว
โอ้ปัสนีเข้าเก่าแล้วบ่เห็นแต่เฮิงนี่ ปัสนีเข้าเก่าพี่น้องเอ้ยบ่เห็นดงนำเลยขี้คุยอีหลี
แม่น
มึงมีเว้านะ ย่างไปเลย ว่าจนเก่านะกูมีเว้านะ เป็นยาวเลย
อืมปะ
เรียกว่าเอานะ
พอพอยายจ้อยฮอดพุ่นเลยได้
มาลุ้นกันพี่น้องว่าสิแล้วหรือบ่แล้วมื้อนี้
งาม
ตายอยู่
ไป มาลุ้นกัน ต้องแล้วแน่นอนล่ะพ่อใหญ่จ้อยละไว เอาดีๆเด้อพ่อเนยเด้อเอาดีๆเด้ออยู่ห้างห้างทองเล็กเด้อค่ะ ห้างทองสนิมเด้อค่ะ ฮะบางคำเนี่ยว่าบ่ได้ถือแต่บางคำห้างทองสนิมห้างทองเล็กพอ <laughs> เอาไง เส้นหนึ่งมันได้ยาวอีกบ่ว่าโคตรหนึ่ง โคตรหนึ่งได้ยาวอยู่บ่พอ โคตรจะโคตรแล้วมันสิพ่ออยู่บ่ว่าขางทางนี้ ไปต้อยสิพ่ออยู่ขางทางนี้จ้ะวะ สิพ่ออยู่บ่ น้ำมันจับมา
โอ้ขานี้
ขางนี้นะขางนั้นสิบ่พ่อเนาะ แม่น
ก็ปุ๊กก็
ตามมือสูงต่อย ตามมือสูง รีบอ่ะ
สูงไปฮะวะ
ความสูงก็เอาเอาตัวนี้เป็นแบบนี่ เอาช่วงคอดนี่เป็นแบบ มันบ่เถอะ ปกติมันอยู่วางนี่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 
แม่นถ้าก็ว่าอยู่
ความสูงเอาคอดเป็นแบบโลกบาดนี้
เขาไม่อยากสูงไป
แม่แล้วบนวินต่ำมัน
น้องต้าน
มันต่ำไปเรื่อยๆสูงไปเรื่อยๆตามดิน
ตามดิน คันคันเฮาเอาตัวนี้คือติดเลยนี่ตัวเทิงมันติดติดอยู่แล้ว เราเอาตัวนี้เป็นแบบนี่ตามสูง
แม่น อะไรพี่น้องคลิปนี้น้องคำเสียได้อำลาพาจากพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์คลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย ฝากเบิ่งฝากชมเด้อ
เออมาต้นต่อไปนั่นต่ำก็ต่ำสูงก็สูงไปเรื่อยๆ
แม่น สบายดีพี่น้อง
มีพ่อยเขาก็ต่ำลงน้ำ เอาไม้ไปไม้ไป ไม่ต้องดึงไม้ไป โอ้ยอยู่นั่นเด้
เอ๊ะพอในท้ายรถนะ